ก็สวัสดีครับผมพบกับผมพี่โตโยต้า SURE SUMMMIT สาขาอ่อนนุชนะครับ ก็วันนี้ผมมีโปรเด็ดนะครับ ล้างสต็อกท้ายปีนะครับต้อนรับลมหนาวนะครับผม ท่านใดมองหา Revo สี่ประตูนะครับ อ่า ผมจะแนะนำวันนี้นะครับห้าคันนะครับ เอากันแบบเร็วๆเลยฮะอ่ามีความแตกต่างทุกคันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแนะนำทีละคันนะครับผม ไปครับผม ก็มาเริ่มกันเลยครับ Revo คันแรกนะครับเป็น สองจุดสี่ นะครับ Double Cab ครับสี่ประตูนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ เกรดรุ่น High นะครับ เป็นตัวท็อปเลย ยกสูง Prerunner จากโรงงานครับ เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ขับสบายนะครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์นะครับ ใช้มาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบหก กิโลเองนะฮะน่าสนใจไหมครับ ราคานะครับ แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน นะฮะ อ่าคันนี้มีตรวจสอบ สองร้อยสิบ จุดเรียบร้อยนะครับ อันที่จริงรถทุกคันนะฮะ ตรวจสอบ สองร้อยสิบ จุดรอบคันทุกคันนะครับ เช็ค ภายนอกภายในนะครับ เช็คความเรียบร้อยนะครับแล้วถึงขึ้นมาโชว์ขายได้นะฮะ ทุกคันเนี่ยมั่นใจใน warranty นะครับ มีรับประกันแล้วก็ ตรวจสอบเรียบร้อยตรวจสอบในระบบได้นะครับ สนใจคันนี้นะครับ ทักมาเลยนะฮะ หลายท่านมองหาอยู่นะครับ มีรถเลยด้วยตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวไปคันต่อไปต่อเลยนะครับ มาต่อกันคันที่สองนะครับจำทะเบียนไว้นะครับ สองขอไข่มอม้านะฮะเจ็ดสี่หนึ่งห้านะครับ คันนี้เป็น Revo สี่ประตูเช่นกันนะครับผม เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ เกรดรุ่น High ครับ ตัวท็อปยกสูงโรงงานนะฮะ แต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ manual นะฮะหลายท่านก็ก็ชอบเป็นเกียร์ manual แหละ แล้วแต่แล้วแต่คนสนใจนะครับ ถ้าคันนี้ ราคานะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน นะครับ รับประกันนะครับเกียร์และเครื่องยนต์นะครับ ต่อจากป้ายแดงนะครับ ปีนี้เขาออก คันนี้ออกรถมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับใช่ไหมฮะ ทีนี้เราก็นับนับต่อไปเลยนะครับ ห้า ปีนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือรับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เช็คศูนย์ป้ายแดงนะครับ ระยะ เช็คทุกระยะนะครับผม ไม่มีปัญหาเรื่องของการเช็คระยะนะครับ เข้าศูนย์ได้เลย มี warranty ป้ายแดงแถมไปให้เลยนะฮะ ก็ใครสนใจอยู่นะครับ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ เออผมลืมแจ้งเลขไมล์หรือเปล่า คันนี้เลขไมล์สามหมื่น แปดร้อยเจ็ดสิบหกนะครับผม อ่า ไมล์น้อยครับ ไมล์น้อย มี warranty ป้ายแดงไปด้วยเลยนะครับผม เป็นโฉมใหม่นะครับ โฉมใหม่เรามีสองคันนะครับ มี คันเจ็ดสี่หนึ่งห้านะครับ แล้วก็เจ้าคันนี้นะฮะที่ อ่ารีวิวคันแรกไปแล้วนะฮะ อ่าหมายเลขทะเบียนห้าหนึ่งเจ็ดนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ เป็นโฉมใหม่ สองคันนะครับโฉมปัจจุบันนะฮะ อ่ะไปต่อกันคันที่สามเลยแล้วกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นโฉม ก่อนหน้าปัจจุบันนะครับเป็นโฉมที่เออบางคนเขาบอกว่าหล่อที่สุดแล้วแหละ แล้วแต่คนจะมองนะฮะก็ อ่ะ คันนี้เป็น Revo Double Cab นะครับสี่ประตู เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับตัว G ตัว G นะครับผม ก็คือตัวท็อปนั่นแหละครับ อ่าแล้วก็เป็น โฟร์ wheel drive ด้วยนะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสามารถปรับสี่ล้อหรือสองล้อได้ครับ ด้วยเพียง บิด ปรับโหมดนะครับ กดได้เลยปุ๊บเรียบร้อยกลายเป็นสี่ล้อทันทีนะฮะก็สามารถที่จะลุยได้ทุกที่นะครับตอบโจทย์การใช้งานนะครับผม เจ้าคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์แสนเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดสองห้าเก้า ติดราคา แปดแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับผม ก็เป็น ตัว สองจุดแปด นะครับตัวท็อป โฟร์ wheel นะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับก็ใครสนใจนะครับมองหาโฉมนี้นะครับมี warranty เช็คสองร้อยสิบจุดจาก Toyota Sure ครับผม ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะฮะ ตอนรับลมหนาวนะครับผมล้างสต็อกท้ายปีนะครับหรือ เอ่อแหมอยากจะให้ลดสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็กระซิบมาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมผมขอขอให้เลย ขอได้ขอเลยครับผมเดินเข้าไปขอผู้จัดการให้เลยนะครับ อ่ะไปคันต่อไปเลยแล้วกันนะครับ อ่ามาคัน ที่สี่แล้วนะครับ อ่าอันนี้สี่นะครับคันนี้นะครับ แอบเห็นด้านหลังไหมครับมีหลังคานะฮะหลังคาเคลลี่บอยแถมให้นะครับ อ่าถ้าจะไม่เอาถอดให้ครับ แต่ว่าผมแถมให้ไปเลยแล้วกันเผื่อลูกค้าจะ เอาไปขายต่อได้นะครับผม เอาไปเถอะครับเชื่อผม <laughs> ก็อ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับ Revo คันนี้นะครับสี่ประตู สองจุดสี่ E ยกสูง Prerunner นะครับ มาเลเซียนะครับก่อนหน้าปัจจุบันนะครับเป็นเกียร์ออโต้มีหลังคาแคลรี่บอยนะครับผม จำเลขทะเบียนไว้นะครับเจ็ดกไก่มม้าสี่หกศูนย์เจ็ดนะครับปีสองพันสิบแปดนะครับ เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ก็คันนี้ราคาเนี่ย ผมว่าถูกเลยแหละ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ครับปรับราคามาแบบ ใครหาอยู่นะครับผมผมแนะนำให้รีบนะฮะ หรือไม่รีบก็ได้นะครับแล้วแต่ <laughs> ก็ก็ก็ผมผมคิดว่าไม่ไม่แพงนะครับไม่แพงคันนี้ เป็นตัว E นะครับยกสูงนะครับ ออโต้ครับผมมีหลังคาสีขาวใครหาอยู่ มาครับที่นี่มีครับผม warranty เช็คสองร้อยสิบจุดรอบคันนะครับผม คันต่อไปครับเชิญครับ อ่า มาที่คันสุดท้ายนะครับ คันนี้แตกต่างจากคันที่ผม พูดไปทั้งหมดนะฮะ คันนี้ Z Edition ครับผม แต่มีข้อเหมือนอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็น สี่ ประตูเช่นกันนะครับผม ก็คือ Revo Double Cab นะครับ สี่ ประตู สองจุดสี่ E Z Edition นะครับ อ่า เป็นหน้าหล่อครับ เป็นเตี้ยหน้าหล่อนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับผม ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาคันนี้นะฮะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม ราคาเป็นไงครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม นะครับ ท่านใดหาเตี้ยหน้าหล่อนะครับ คันนี้ครับ warranty นะครับผม เกียร์และเครื่องยนต์นะครับ รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์นะครับ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับ เป็น เกรด Certify นะครับผม เป็นมาตรฐานจาก Toyota SURE ครับ รับประกัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับผม ก็ท่านใดมองหาเชิญครับ ก็สำหรับ เจ้า Revo ห้า คันนี้นะครับ ที่ผม ได้รีวิวเบื้องต้นไปแล้วนะครับ มีมาตรฐาน Toyota SURE ทุกคันนะครับ รับประกันมั่นใจทุกคันนะฮะ ราคาเนี่ยปรับลงมาสุดๆแล้วนะฮะ ก็ต้อนรับท้ายปีนะครับ ต้อนรับลมหนาวนะครับ ล้างสต็อกครับ ตอนนี้เรา เรา รถของเราเนี่ยจะหมดแล้วฮะ ก็ มีเจ้าห้าคันนี้ครับ ที่ผมมองว่า น่าสนใจนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหา Revo สี่ประตูนะครับ ยกสูงนะครับ มีสี่คันนะฮะ ตัวเตี้ยมีหนึ่งคัน ท่านใดมองหาอยู่นะครับ Toyota SURE SUMMMIT สาขาอ่อนนุชนะครับ ผมพีทนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับผม ถามเฉยๆก็ได้นะครับ หรือ จะ walk in เข้ามา หรือจะติดต่อเซลล์ท่านไหนก็ได้นะครับ หรือว่าอยากเจอผมตัวเป็นๆนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์หกสาม แปดสามแปด หนึ่งหนึ่งแปดแปด นะครับ เชิญได้เลยนะครับอ่อนนุชห้าสิบห้า ทับศูนย์นะครับผมอยู่โซนประเวศนะครับ ใกล้พัฒนาการตัดใหม่นะครับผม ผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่สนใจนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ